ของผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับในรอบสัปดาห์นี้การงานดำเนินไปอย่างปกติ แถมมีโชคซะด้วยสินะฮะนะครับสุขภาพของคุณนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ในรอบสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของข้อเป็นพิเศษข้ออะไรบ้างข้อมือ ข้อเท้าข้อนิ้วและในช่วงของไหล่นะครับในช่วงของไหล่ก็คือว่า ปวดในช่วงของสะบักข้างหลังนะครับหรือว่าตรงรอยต่อระหว่างต้นคอรอยต่อระหว่างต้นคอกับไหล่ช่วงนี้นะครับคนวันอาทิตย์นะครับกิจกรรมในสัปดาห์นี้ของคนวันอาทิตย์ดำเนินไปอย่างค่อนข้าง สบายๆแล้วก็ไม่ซีเรียสอะไรมากนักนะครับคนที่คิดจะทำงาน คิดจะเปลี่ยนงาน ถ้างานคุณดีอยู่แล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณกำลังสมัครงานหรือติดต่องานคุณจะได้งานนะครับในเรื่องของการเงินมีโชคนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะซื้อของ ที่ถูกใจได้ซื้อของที่ถูกใจได้สบายๆเป็นสัปดาห์หนึ่งที่ค่อนข้างดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ